ความอิจฉาริษยาหรือความหึงหวงนะคะ เป็นอารมณ์ที่ซับซ้อนและรุนแรง ยากต่อการควบคุม เป็นความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัย รู้สึกกลัว รู้สึกโกรธ หรือไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น สามารถเกิดขึ้นได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะ เมื่อเราได้อยู่ร่วมกันกับผู้อื่น สิ่งกระตุ้นทั่วไปคือความสัมพันธ์จะเป็นแบบ คู่รักหรือความสัมพันธ์ กับเพื่อน ผู้ร่วมงาน รวมถึงการเปรียบเทียบกันเองในสังคมเวลาเราดูผ่าน Facebook นะคะ มี 4 วิธีในการจัดการกับความรู้สึกอิจฉา คือ 1 เราต้องยอมรับ อารมณ์อิจฉาริษยาเป็นเรื่องปกติค่ะ เมื่อคนเราได้อยู่ร่วมกัน แล้วเราจะมีการเปรียบเทียบแข่งขันเป็นธรรมดา ยอมรับเรื่องนี้เป็นธรรมชาติของหนึ่งในอารมณ์ทั้งหมด และข้อ 2 เลยค่ะ เมื่อมันเกิดขึ้นกับเรา เราต้องยอมรับมันได้นะคะว่าตอนนี้เรารู้สึกอิจฉาเพราะเราเริ่มไปเปรียบเทียบกับคนตรงหน้า แล้วเราก็ลืมคุณค่าของตัวเอง ถ้าเราจับได้ว่าเราอิจฉาเขาแล้วมาด้อยค่าตัวเอง เราจะปล่อยค่ะ มันเหมือนกับเมื่อเจ้าของบ้านนะคะ เห็นขโมยกำลังปีนบ้าน แล้วเราตะโกนไล่ขโมยไป มันจะงา